สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าใครให้ไม่เป็นจิ้มลิงก์ตรงนี้เลยนะคะทุกคนเอาละค่ะ เช้านี้นะคะเป็นเช้านะคะใครจะเป็นเศรษฐีใช่ละสิใช่ละสิใช่ไหมคะทุกคนเอาละค่ะนะคะอยากเป็นเศรษฐีใช้สีเขียวเหนียวซับนะคะทุกคนใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับหรือว่าใส่สีทองนะคะใส่สีทองนะคะเราก็เลยเอานะคะไพ่สีทองกับสีเขียวมาให้ทุกคนนะคะได้มีความชุ่มชื่นในหัวใจในเช้าวันนี้นั่นเองนะคะนะคะแล้วนะคะวันนี้เช้านี้เราก็เลยนะคะยังไม่ได้ตั้งชื่อ random นั่นเองเราขอให้ไพ่นำทางนั่นเองนะคะนะคะเอาเขียวเหนียวซับเขียวจ้วงซับนะคะแล้วก็สีทองนะคะเรียกทรัพย์เรียกโชคนั่นเองนะคะมาค่ะ มาค่ะนะคะวันนี้นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาช่วยกันเปิดนะคะพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณพลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์ณที่นี้ช่วยเปิดนะคะ พลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรู้ไหมทุกคนคุณกำลังจะมีโชคนี่คือโชค มันจบแล้วค่ะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบแล้วนะคะแล้วเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์วันนี้แหละค่ะวันนี้วันนี้วันนี้เลยค่ะนี่คือหนึ่งเหรียญแล้วนะคะนี่คือสิบนะคะสิบดาบมันกำลังจะจบลงค่ะปัญหาที่คุณเจอแบบหนักหน่วงนะคะปัญหาเตรียมรับโชคลาภเลยค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานไพ่ต้องการจะบอกคุณให้คุณได้เตรียมตัวนะคะรับทรัพย์รับโชคสิ่งต่างๆไม่มีอะไรจะเจ็บมากกว่าสิบดาบแล้วค่ะนะคะสิ่งดีๆสิ่งงามๆจะเกิดขึ้นกับคุณใช่ไหมคะขอให้พี่ไพ่ช่วยตอบสนองด้วยค่ะนะคะ มาค่ะมาดูภพตนุของทุกคนนะคะเป็นอย่างไร Strength นะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง ถ้าคุณตอนนี้คุณรู้สึกอ่อนแอให้คุณจำไว้ว่าคนรอบข้างคุณรักคุณมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอหรอกค่ะ คุณเป็นนักสู้ตัวยงอยู่แล้ว Strength คือความเข้มแข็งไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณกล้านั่งบนหลังหมี แสดงว่าคุณมีความเข้มแข็ง คุณกล้าเข้าเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหามาเหรอ มาสิ มาเข้ามา แบบนี้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ตั้งรับนะคะ เป็นผู้รับ เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ปัญหาทุกอย่าง ความสุขเข้ามาวันนี้นะคะ เดี๋ยวความทุกข์ก็เข้ามา คิดแบบนี้ ทำตัวให้เป็นเจ้าบ้าน ความทุกข์เข้ามา เราไม่ได้เชิญ เดี๋ยวมันก็ออกไปเองค่ะ เพราะฉะนั้นทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี แค่นั้นพอค่ะ คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือ พลังงานไพ่ของเช้าวันนี้ อยากจะบอกคุณนะคะ ให้คุณได้ตั้งรับ ให้ เพราะว่าไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว นั่นเองค่ะ การงาน ตอนนี้คุณเจองานที่ท้าทายนะคะ งานเจ็ดดาบ งานที่ท้าทายค่ะ ปัญหางานที่ท้าทายของคุณ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยลองทำ ให้รับเลยค่ะ เลือกรับเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ถ้าเจ้านายนะคะ เอางานใหม่ๆมาให้คุณทำ โดยที่ เขาเห็นแล้วว่าคุณเหมาะสมที่จะทำงานนี้ได้ ให้คิดแบบนี้ อย่าปฏิเสธงานที่มีความเสี่ยง ความเสี่ยงหมายถึงอะไร หมายถึงว่าคุณยังไม่เคยลงมือทำ นั่นเองค่ะ สมมุติว่า เอ่อ มันมีโปรเจกต์หนึ่งให้คุณเขียนโค้ด คุณก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ไม่ต้อง โอ๊ย หนูทำไม่เป็น หนูไม่มีความสามารถ ห้ามพูดแบบนี้นะคะ ลงมือทำทั้งที่ไม่เป็นนี่แหละค่ะ แล้วก็มาศึกษาใน Google หรืออะไรก็ได้ นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ งานท้าทาย คุณกำลังจะเจองานท้าทายนะคะ ต่อค่ะ Hangman นะคะ เมื่อเจองานท้าทาย ให้รู้จักรอนะคะ ให้รู้จักรอ มันเหมือนเห็นไหมคะ ปลาติดเหยื่อ ปลาติดเหยื่อ แล้วทีนี้ตัวคุณเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ปลาติดเหยื่อก็จริง แต่คุณกลับโดน โดนพันอะ โดนเชือกของเหยื่อ เหยื่อของปลาเนี่ยพันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติเท่านั้นถึงจะแก้เชือกตรงนี้ออกได้ นั่นเองนะคะ คือการมีสติเมื่อเจอปัญหานะคะ ต่างๆที่มารุมเราให้มีสติเท่านั้น แล้วคุณจะหลุดพ้นออกจากปัญหานี้ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ พลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ณ ช่วงเวลานี้คะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคุณมีสตินะคะ คุณเข้าใจสัจธรรมว่าทุกคนก็เจอเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่คุณที่เจอปัญหาอุปสรรค ให้คุณคิดได้แบบนี้ แล้วมีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปร้องขอ ใครว่าดีแบบไหน ใครว่าดีอย่างไง คุณไปทุกที่ แต่ให้เชื่อได้เลยค่ะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้หมดแหละที่คุณไปนะคะ แต่มันยังไม่ถึงเวลา เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวท่านจะประทานพรมาให้คุณเอง ท่านรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไปขอ ที่คุณไปอ้อนวอนนะคะ เพราะเราก็เคยเป็นค่ะ เมื่อทุกข์มากๆ ถ้าคนเราอ่ะ ถ้าไม่ทุกข์ คุณจะไม่เข้าวัด นี่เราพูดเลย เพราะเราเจอจริงๆนะคะ ถ้าไม่ทุกข์จะไม่เข้าวัดนะคะ ถ้าคุณทุกข์คุณถึงจะเข้าวัดนั่นเองค่ะนะคะ คนเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะเราเจอมาจริงๆนะคะ และนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกื้อหนุนคุณแล้วนั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือเดอะสตาร์นะคะ ชีวิตใหม่นะคะ เตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ เดอะสตาร์ คุณจะได้ชีวิตใหม่นะคะ ชีวิตที่ได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอนั่นเองค่ะนะคะ คือสิบดาบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ ไพ่พลังงานไพ่อยากบอกอะไรกับคุณณเช้านี้คะ อืม นะคะ ความผิดหวังเสียใจปัญหานะคะ ที่คุณเจอมานะคะ เอ่อ ห้าถ้วยนะคะ แต่คุณอย่าลืมว่าคุณยังมีหนึ่งถ้วยอยู่ นั่นเองนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ สภาพจิตใจของคุณ อย่าอ่อม อย่ายม รักตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเอง คุณต้องฟื้นฟูจิตใจตัวเอง ให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อ จัสติ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ ความยุติธรรม เมื่อคุณลุกขึ้นสู้ คุณจะคิดว่าคุณจะแบบ ไม่ไม่ความยุติธรรมไม่มีให้ฉัน มันถึงเวลาแล้วค่ะนะคะ นี่คือความยุติธรรม คุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมหรือจังหวะชีวิตที่มันถาโถมในชีวิตคุณ นั่นเองค่ะ จัสติมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ นั่น นั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันล่วงลงมานะคะนี่คือ Knight นะคะ Knight นะคะ Knight of Coin นั่นเองนะคะนี่คือเก้าเหรียญนั่นเองคุณจะมีความสุขการเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะนะคะนี่คือการเงินของคุณนั่นเองจัติกมันถึงเวลาถ้าคุณรู้จักรอคุณจะได้หลุดพ้นคุณจะไม่เป็นเหยื่อของปลานะคะทั้งที่คุณไปตกเบ็ดแต่คุณกลับตกลงน้ำแล้วเชือกพันธนาคารคุณอยู่นั่นเองและนี่มันคุณจะได้รับแล้วความยุติธรรมสำหรับคุณในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น นะคะการเงินนี้ได้มาจากไหนคะได้มาจากค่า นะคะค่านายหน้าก็ได้ค่ะหรือว่าโชคลาภครั้งนี้ก็ได้ค่ะที่คุณจะได้นั่นเองนะคะนะคะค่านายหน้าที่เป็นค่านายหน้าค่าประกันค่าขายอสังหาริมทรัพย์หรือโปรเจกต์ต่างๆนั่นเองนะคะ โอ้ The Tower นะคะปัญหา The Tower คือปัญหามันกำลังจะจบลงนะคะมันจะกำลังจะจบลงและระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะ The Tower ค่ะนะคะความขัดแย้งปัญหาต่างๆที่คุณเจอมามันกำลังจะจบลงในเร็ววันนี้แหละค่ะนะคะไม่เกินสิบวันค่ะไม่เกินสิบวันนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความยุติธรรมความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสิบวันนี้ปัญหาที่หนักหน่วงที่มันคาใจคุณอยู่นั่นเองค่ะ สามไม้เท้า สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อมันจบมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นการงานนั่นเองนะคะการงานของคุณบางคนกำลังมองหาที่หาทางทำธุรกิจใหม่ๆเพื่อให้นะคะบ้านตัวเองมีความสุขเพื่อให้ธุรกิจของตัวเองขยับขยายนะคะและมันกำลังจะดีขึ้นนั่นเองนะคะใจเย็นๆนะคะถ้าใครจะเลือกซื้อที่ซื้อทางหรือทำโรงงานหรือทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะนะคะวางแผนดีๆมันจะได้ไม่เสียใจนะคะต่อค่ะหรือว่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดี เอ็ม Page นั่นเองนะคะ ดี เอ็ม Page ค่ะนี่คือนะคะนี่คือ ดี เอ็ม Page รวยรวยเหลือๆรวยล้นๆถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนั่นเองบางคนไปขอพระแม่ธรณีแล้วใช่ไหมคะบางคนไปขอพระแม่รัศมีด้วยนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะคะได้มาอย่างง่ายดายนั่นเองค่ะนะคะบารมีของคุณกำลังจะเปิดนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ นะคะ ดี เอ็ม Page นะคะ แล้วไงต่อคะสิ่งที่พลังงานไพ่อยากจะบอกคุณณในเวลานี้แล้วแต่คุณอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ สองไม้เท้านะคะ คุณจะได้ทำงานนะคะ งานของคุณจะมีงานสองงาน คุณจะไม่มีงานเดียวค่ะ คุณจะได้ลงมือทำงานโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเป็นงาน มีทั้งงานหลักงานรองนั่นเองนะคะ แต่การเงินก็จะเข้ามานะคะ เข้ามาหาคุณมีทั้งโชค มีทั้งโชคลาภ มีทั้งงานนะคะ การขายนะคะ เข้ามาหาคุณนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ สองเหรียญ แล้วคุณจะบริหารจัดการเรื่องการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่มันเจออยู่ เราไม่รู้หรอกว่าปัญหาอะไร แต่รู้ว่าปัญหามันกำลังจะจบลง มันขึ้นสิบดาบและขึ้น The Tower นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ โอ้ นะคะ ผู้หญิงนะคะ ดี เอ็ม นะคะ เออไม่ใช่ค่ะ Queen of Cup นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เราบอกเลยนะคะ คุณเนี่ยเป็นแม่ เป็นแม่ที่ดี เป็น เป็นภรรยาเหมาะที่จะเป็นภรรยานะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนใจดี ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือคนอื่น ทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นมีความสุข แต่ลืมรักตัวเองนั่นเอง เป็น เป็นคนมีพรสวรรค์แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าใครมาขออะไรช่วยหมด นี่คือตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ และมันกำลังจะผ่านไปนะคะ ต่อค่ะ สองดาบ ความไม่แน่ใจค่ะนะคะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ แต่คุณไม่แน่ใจว่าปัญหาอุปสรรคครั้งเนี้ยที่คุณเจอแบบโอ้หนักหน่วงเลยนะคะ มันจะผ่านไปได้ไหม เพราะว่ามันถึงกับ The Tower เลยค่ะนะคะ มันจะผ่านไปได้ไหม คุณกำลังลังเลในชีวิตของคุณอยู่นั่นเองนะคะ นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ ภรรยาใส่ใจคุณผู้ชายใส่ใจภรรยานิดนึงนะคะ เพราะภรรยาคุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนถ้าคิดก็คิดมากเลยอะค่ะนะคะ ถ้าคิดก็คิดมากนะคะ นั่นแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ การงานค่ะนะคะ ระวังเรื่องการสื่อสารเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีการแบบมีปากมีเสียงในเพื่อนร่วมงานนิดนึงนะคะ นะคะ ถ้ารู้หลบ ไม่ใช้คำพูดรุนแรง ไม่กระแทกคำพูดรุนแรง ก็จะไม่มีปัญหานั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ The Magician คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดึงพลังงานความรู้ศักยภาพในตัวของคุณออกมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณเป็นแม่เหล็กแห่งการดึงดูดความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พลังอำนาจของคุณเข้ามาหาคุณแล้ว นั่นเองนับตั้งแต่นี้นะคะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำให้คุณได้รับโอกาสที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ จงมันจงมั่นใจนะคะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้น แล้วท่านกำลังคลี่คลายปัญหาที่คุณเจอที่ผูกมัดแขนขาคุณไว้ คุณติดเหยื่อของตัวเองนั่นเองนะคะ Temperance จงเตรียม จงเตรียม จงเตรียมตัวนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะคะ Temperance อาจจะย้ายที่ทำงาน อาจจะย้ายบางสิ่งบางอย่างนะคะ ออกไปจากชีวิตนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะ The Lover ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Lover นะคะ The Lover ค่ะ นะคะ เตรียมตัวได้รับรักครั้งใหม่นะคะ ครอบครัวคุณจะมีความอบอุ่นอีกครั้ง ถ้าใครมีครอบครัว แต่ถ้าใครไม่มีครอบครัวนะคะ คุณจะได้นะคะ ได้เจอคนที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ น่าจะเป็นครอบครัวมีปัญหาแหละค่ะนะคะ เพราะว่ามันมีขึ้นแบบ แบบห้าถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแล้วไงต่อคะ การงาน การงานของคุณนะคะ ที่ ที่เจอมาคุณจะที่มีปัญหาเรื่องการงานนะคะ ปัญหาเรื่องการงานก็จะคลี่คลาย คลี่คลายได้สำเร็จนะคะ เตรียมรับโชครับทรัพย์ได้เลยค่ะนะคะ แล้วการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านั่นเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรต่อคะ ลุ้นเหมือนกันนะทุกคน Judgment ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งไหน สิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณตามที่คุณปรารถนา คุณขอขาวก็ได้ขาว คุณขอดำก็ได้ดำ คุณขอ ให้ครอบครัวชีวิตคุณมีความอบอุ่น ให้มันพังทลายนะคะ จบสิ้นแล้วเกิดใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปมในชีวิตของคุณกำลังจะถูกคลี่คลายนั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ เช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ